สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆ ที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกดไลค์นะครับ
ไลค์นะคะ อ่าเมื่อวานกด Like กันบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้โห มันกดไม่ Like อะดิ มันกดกดกดเกลียดได้ไหม มันเป็นเรื่องเงิบๆแบบนี้มันไม่ถูกใจอ่ะฟังแล้วมันโมโหอ่ะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากด Like รายการเราละกันที่ได้นำเสนอเรื่องราวแบบนี้นะมาเล่าสู่กันฟัง
โอเค นะ รู้เท่าทันนะผู้บริโภคอย่างเราเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา
อ่า
โอ้ไม่เข้าใจจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้หลายเรื่องเลยนะ คือกระทบกับแบบ
โทรศัพท์นะ
อ่าโทรศัพท์
เรื่องของแก๊ส
ครีมทาผิวเรื่องอาหารการกินก็มี
โอ้โหนะ โอ้เต็มไปหมดเลย วันนี้ก็จะมีเรื่องอาหารอีกแล้วนะเนี่ย
อ่าใช่แล้วค่ะต้องติดตามกันนะว่าเรื่องเงิบๆเนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้าง แต่ถ้าไม่พูดถึงในฐานะผู้บริโภคเคยมีเรื่องเงิบๆไหมคะ
ครับ ผมอะฮะ
จริงๆเอาเดี๋ยวก่อนนะ เงิบนี่แบบ คือมันดูเป็นศัพท์แบบเงิบคืออะไรอะ
เงิบก็อาการแบบหงายเงิบไงคือแบบมันแบบ
เออ
มันเออมันอะไรเงี้ยนะเข้าใจถ้าผมคิดว่าท่านผู้ชมเข้าใจนะฮะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ในใจ
ตกลงเคย เคยเงิบไหมคะ
ก็มีนะประสบการณ์เงิบเลยแต่ว่าขอเก็บไว้กับตัวดีกว่านะไม่อยากเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
อ้าวเหรอ ไม่เล่าสู่กันฟังแชร์ประสบการณ์
มันก็ มันก็พอมีอยู่บ้างอะนะนะ
แต่จริงๆทุกคนต้องมีนะเรื่องเงิบๆแบบนี้
อืม นะ
บางคนบอกว่ามีทุกวันค่ะ
คือ มีทุกวันเลยเหรอฮะอันนั้นมันจะเยอะไปหน่อยเหมือนกันนะฮะ
เจอเรื่องเงิบทุกวัน อ่ะโอเคค่ะ พักเรื่องเงิบของเราสองคนเอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ
ครับ
มาดูกันค่ะว่าเรื่องเงิบๆของผู้บริโภคชาวไทยอย่างเรานะคะอีกห้าเรื่องใช่แล้วค่ะ
ในรอบปีที่ผ่านมา
จะมีเรื่องอะไรกันอีกบ้าง พักสักครู่ค่ะ